สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่ปุ๋ยจะพาทุกคนมาออกกำลังกายโดยเฉพาะบริเวณของหัวไหล่และก็แขนนะคะ มีหลายคนเนี่ยขอแม่ปุ๋ยทำคลิปท่าที่ทำให้ต้นแขนเล็กๆหน่อยว่าแม่ปุ๋ยออกกำลังกายท่าไหนบ้างนะคะ ส่วนตัวแม่ปุ๋ยเองเนี่ยขอขอออกตัวก่อนนะคะว่าไม่ได้ออกกำลังกายเพื่อหวังว่าอยากจะมีกล้ามเยอะขนาดนั้นนะคะ แม่ปุ๋ยแค่อยากให้ตัวเองใส่เสื้อผ้าสวย แล้วก็ดูมั่นใจทำให้บุคลิกดีแค่นั้นพอค่ะ ซึ่งการออกกำลังกายของแม่ปุ๋ยเนี่ยแม่ปุ๋ยไม่ได้อยากให้มีกล้ามเยอะนะคะ อยากให้แขนเรียวเล็กสวยๆค่ะ ตอนนี้ก็กำลังยืดกล้ามเนื้อนะคะ ยืดแขนอ่ะท่านี้ก็ออกกำลังกายยืดนิดหน่อยค่ะทุกคน ก็เป็นแบบ ลดไขมันบริเวณแบบด้านข้างลำตัวได้นะคะ การออกกำลังกายเนี่ยเอาที่เราชอบแล้วกันค่ะ ส่วนแม่ปุ๋ยเนี่ยชอบออกกำลังกายที่บ้านของตัวเอง เพราะว่าได้ดูแลลูกๆด้วยนะคะ ได้ทำงานที่บ้านด้วยไม่ต้องเสียเวลาขับรถออกไปที่ยิมอะไรเงี้ยแม่ปุ๋ยสามารถมีความสุขกับการออกกำลังกายคนเดียวได้ ไม่ต้องไปหาแรงบันดาลใจจากนอกบ้านค่ะทุกคนอ่ะนี่คือคลิปง่ายๆนะคะที่ทุกๆท่านเนี่ยสามารถเล่นตามแม่ปุ๋ยได้ อุปกรณ์ก็คือมีเสื่อโยคะหนึ่งผืนนะคะ เอาขนาดที่มันหนานิดนึงแล้วก็ไม่ให้มันลื่นและไม่ให้มันเจ็บมากเกินไป ส่วนอุปกรณ์เสริมอีกอันนึงที่เกี่ยวกับเรื่องของการเล่นแขนนะคะ คือยางยืดค่ะ ยางยืดหลายคนถามว่าแม่ปุ๋ยซื้อมาจากไหนนะคะ แม่ปุ๋ยซื้อมาจากดีแคทลอนค่ะที่โลตัส แต่ทีนี้แม่ปุ๋ยไม่แน่ใจว่าปัจจุบันเนี้ยค่ะ ถ้าไปซื้อตามแบบซูเปอร์สปอร์ตหรืออะไรเงี้ยจะยังมียางยืดหรือเปล่านะคะอันนี้แม่ปุ๋ยไม่แน่ใจจริงๆ แต่ถ้าใครหายางยืดไม่ได้แบบนี้นะคะ แม่ปุ๋ยแนะนำว่าให้เอายางที่รัดถุงกับข้าวเนี่ยทุกคนมาถักค่ะ แล้วก็ทำเป็นยางยืดได้เลย เพราะว่าเอ่อเราจะใช้แรงต้านในเรื่องของการออกกำลังกายแขนค่ะอ่ะ อันนี้แม่ปุ๋ยจะหันหลังให้ดูนะทุกคน หุ่นนี้ก็ยังไม่ได้ perfect มากนะคะ แต่ว่าเราก็จะทำไปเรื่อยๆ แม่ปุ๋ยเนี่ยมีลูกสองคนแล้วนะคะ ก็ คนเล็กเนี่ยอายุประมาณหนึ่งขวบค่ะ คนโตสามขวบ ก็พยายามออกกำลังกายแล้วก็ค้นหาวิธีการต่างๆที่ทำให้หลังคลอดเราสามารถเปลี่ยนหุ่นได้เร็วนะคะ จนนี้เลยแม่ปุ๋ยมาเจอเคล็ดลับตอนหลังคลอดลูกคนที่สองเนี่ยค่ะ ถ้าใครที่ติดตามแม่ปุ๋ยมานานจะรู้เลยว่าหลังคลอดลูกคนแรก แม่ปุ๋ยเนี่ยยังมีปัญหาน้ำหนักค้างอยู่เลย แต่หลังคลอดลูกคนที่สองเนี่ยแม่ปุ๋ยหุ่นลีนไวมาก ใครที่อยากได้เทคนิคหรือเคล็ดลับนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการลดหุ่นเนี่ยแม่ปุ๋ยแนะนำให้รอฟังแม่ปุ๋ยทุกเช้านะคะ ทุกๆเช้าตอนเวลาประมาณสักตีห้าครึ่งนะคะ หรือสามารถฟังไลฟ์ย้อนหลังของแม่ปุ๋ยได้เลย แม่ปุ๋ยจะแชร์เกี่ยวกับเรื่องเทคนิควิธีการทานอาหาร การดูแลตัวเอง รวมถึงการนอนนะคะ หุ่นนี้ณปัจจุบันนี้ไม่ได้ทำ ไอ เอฟ ค่ะ เพราะว่าโดยส่วนตัวตอนนี้นะคะ มีปัญหาปวดแสบท้องโรคกระเพาะค่ะ ไม่แน่ใจว่า เอ่อ ไปได้รับเชื้อ H. pylori มาตอนไหนนะคะ ทีเนี้ยก็คือเราก็คิดว่าเออถ้าเราไม่ทำ ไอ เอฟ เนี่ยเราออกกำลังกายแบบนี้ปกติทุกวันเราทานโปรตีนเสริมที่เพียงพอ ทานตัวที่ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญเพิ่มขึ้น หรือว่าทานสารอาหารเสริมอย่างอย่างอื่นๆร่วมด้วยอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้เราผอมลงจริงไหม ทุกคนอยากจะบอกว่ามันผอมลงจริงๆนะคะ คือแบบมันหุ่นเป็นแบบนี้เลยอ่ะ เออ หุ่นแม่ปุ๋ยเป็นแบบนี้อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ นี่คือท่าที่ออกกำลังกายเพื่อบริหารหัวไหล่ค่ะ แล้วก็เวลาที่เราดึงใช้เชือกดึงเนี่ย มันจะเป็นการแบบออกกำลังกายกล้ามเนื้อแขนด้วยนะคะ ส่วนท่านี้ได้ทั้งขาสะโพก หัวไหล่แล้วก็แขนค่ะทุกคน อ่า หลายๆท่านนะคะสามารถประยุกต์เล่นตามแม่ปุ๋ยได้เลย เพราะว่าคลิปที่แม่ปุ๋ยเล่นในแต่ละวันเนี่ย มันง่ายมาก ท่ามันไม่ยากเลย แม่ปุ๋ยก็พยายามที่จะแบบเออเอาท่าที่ง่ายที่สุดนะคะ ที่ทุกคนสามารถเล่นตามได้ คลิปนี้ประมาณ ห้านาทีกว่าๆค่ะ อ่า นี่หันให้ดูด้านหลังนะคะ ตอนนี้สิ่งที่แม่ปุ๋ยเนี่ยพยายามที่จะเติมให้ตัวเองก็คือเล่นก้นให้มันเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง แต่ว่าไม่อยากให้มันเกิน สามสิบหก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะใส่เสื้อผ้าลำบากค่ะทุกคน เพราะว่าเสื้อผ้าแม่ปุ๋ยตัดมาก็หลายบาทเนาะ แล้วก็เติม เอ่อ กล้ามเนื้อสะโพกด้านข้างให้เต็ม รวมถึงทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยกระชับแข็งแรง ทุกคนคีย์ของมันก็คือการเล่นก้นกับต้นขาค่ะ ที่ทำให้หน้าท้องล่างมันกระชับนะคะ หรือพุงหมาน้อยมันกระชับนั่นเอง อ่ะ คลิปนี้ง่ายๆนะคะ ใครที่แบบอยากจะแชร์ไว้ดู สามารถแชร์ไว้ดูแล้วก็ทำตามได้เลยค่ะ การออกกำลังกายมันง่ายจริงๆ เห็นไหม นี่ก็คือเป็นการแบบดึงกระชับต้นแขนนะคะ ฝากติดตามเพจปั้นหุ่นแซบอายุ สามสิบ บวก แล้วก็มา มาเจอกันทุกๆไลฟ์นะคะ ตอนเช้าเวลาตีห้าครึ่งค่ะ วันไหนไม่เจอแม่ปุ๋ยแสดงว่าแม่ปุ๋ยติดภารกิจเลี้ยงลูกนะคะ อยากให้แม่ปุ๋ยทำคลิปออกกำลังกายแบบไหน หรือว่าให้คำแนะนำแบบไหน สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ แม่ปุ๋ยจะรออ่านค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมทานโปรตีนให้เพียงพอนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราออกกำลังกาย ร่างกายเราต้องการใช้โปรตีนในปริมาณมาก เพื่อมาซ่อมแซมกล้ามเนื้อค่ะ ที่มันมีการฉีกขาดนะคะ ถ้าเราได้รับโปรตีนที่เพียงพอนะคะ หลังจากออกกำลังกายเนี่ย เราจะรู้สึกสดชื่นและไม่เพลียเลย ที่สำคัญที่สุดคือหุ่นเราก็จะเปลี่ยนเร็วมากด้วยค่ะ ส่งกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ที่กำลังลดน้ำหนัก และกำลังลดความอ้วนค่ะ ออกกำลังกายเถอะค่ะ ยังไงก็ดีต่อสุขภาพในอนาคตแน่นอน แล้วเราก็จะลดการใช้ยาในโรงพยาบาลด้วยนะคะ